เมื่อชาวสวนส้มบนเกาะเจจูแบบพวกเราเก็บส้มในสวนขายจนหมดแล้ว งั้นก็แสดงว่าชาวสวนแบบพวกเราจะได้พักยาวทั้งปีจนกว่าต้นส้มจะออกลูกอีกครั้งใช่ไหม คิดผิดแล้วค่ะ ไม่ใช่เลย
ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย จิวถือไม้งามวิ่งหนีไปแล้วนะคะ
แล้วแบบนี้พวกเรามาทำอะไรที่สวนส้มกันนะในเมื่อไม่มีส้มให้เก็บแล้ว
ต้นส้มบางต้นนะมีอายุแบบเป็นร้อยปีเลยนะคะร้อยปีคือแบบเยอะมากเราตกใจมาก
아, 아니야, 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 아니야. 아, 그만, 그만. 아, 아니야, 아니야. 안 돼, 안 돼, 안 돼, 안 돼.
อยากจะขอบคุณต้นส้มหนึ่งร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งคำซามนีดาคำซามนีดาคำซามนีดา
ถึงแม้จะเก็บส้มที่สวนไปขายจนหมดแล้ว แต่ที่สวนส้มก็ยังสวยงามและบรรยากาศดีไม่ต่างจากตอนที่ส้มยังเหลืองอลามเต็มต้นเลย แถมยังเห็นวิวภูเขาที่สูงที่สุดในเกาหลีใต้ด้วย รับรองว่าถ้าได้มาเยือนสวนส้มของพวกเราจะติดใจในบรรยากาศที่สวยงามและเงียบสงบ จนอยากจะกลับมาอีกครั้งกันเลยค่ะ
어찌하던 건지 기억나진 않아. 자꾸 메모니가 나노와 시라또 시작. 아. <laughs> เราไปท่อนฮุกเลยนะคะ 너는 내게 첫사랑 사랑은 기억 사랑 그만 그만 와.
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้พวกเรามาจัดระเบียบกระท่อมที่สวนส้มของพวกเรากันนะคะ ต้องเกริ่นก่อนว่าโอป้าเผลอลบคลิปวิดีโอช่วงแรกๆไปหลายคลิปเลย จริงๆจะมีคลิปวิดีโอตั้งแต่ออกจากบ้านกันเลยนะคะ เสียดายมากๆ เพราะฉะนั้น อี พี นี้ก็อาจจะมีการพากย์เสียงเยอะหน่อยนะคะ เพื่อที่จะให้วิดีโอมันประติดประต่อกันค่ะ วันนี้มาย้ายของที่กระท่อมหลังนี้ไปไว้ด้านหลังค่ะ พวกเราจ้างช่างมาทำกระท่อมหลังเล็กๆอีกหลังนึง ตอนที่ทำกระท่อมเก็บของหลังใหม่ต้องตัดต้นส้มทิ้งไป หกเจ็ด ต้นเลยนะคะ ตอนนั้นรู้สึกเสียดายแล้วก็สงสารต้นส้มมากๆ เพราะว่าต้นส้มแต่ละต้นเนี่ยถือว่ามีบุญคุณต่อครอบครัวเรามากจริงๆ ออกลูกดกทุกปี เพื่อให้พวกเราตัดผลส้มไปขายสร้างรายได้จุนเจือครอบครัวค่ะ แต่ก็ต้องทำใจตัดทิ้งเพื่อที่จะได้จัดสวนให้เข้าที่เข้าทางแล้วก็เป็นระเบียบมากขึ้น ที่เก็บของหลังใหม่จะทำมาจากโครงเหล็กและพลาสติกแบบหนาพิเศษ กันลมกันฝนได้เป็นอย่างดี แต่อายุการใช้งานและความทนทานก็คงจะสู้ปูนและอิฐไม่ได้ กระท่อมหลังนี้พวกเราจ้างคนเกาหลีที่มีลูกมือเป็นคนจีนสองคนมาช่วยกันทำค่ะ ที่เกาะเจจูเนี่ยแรงงานชาวจีนที่มาอยู่แบบผิดกฎหมาย
โอ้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  조심해
ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ถ้าเป็นช่วงฤดูเก็บส้มที่สวนส้มของพวกเราก็เคยจ้างแรงงานชาวจีนเหมือนกันค่ะ เพราะส้มที่สวนดกแล้วก็เยอะมากๆ ถ้าเก็บกันเองก็คงจะไม่ทันแน่นอน
뭐 가, 응?
어, 할머니.
어. 이렇게 다쳐, 이렇게.
지우, 지우.
비켜, 비켜, 지호, 비켜.
어!
이렇게 같이. 저리 딱 맞아야 되는데. 있어.
오빠, 지우, 여기 앉아요. <laughs> 엄마, 지우, 여기 앉아요. <laughs>
이제 꽂아놔.
다 나무죠 뭐 이신 거. 저기 필요 오시면.
이 뽕 자체 굉장히 이래 이래 더 밀려야 돼. 이 이 어디 밭에
아니 이것도 이것도.
그거 밭에 그거 밀려볼라.
ออมม่าเป็นคนที่ขยันมากๆ แกจะมาถึงสวนก่อนพวกเราทุกครั้งเลย นอกจากจะขยันแล้วยังสะอาดแล้วก็ทำอาหารเกาหลีอร่อยมากเลยค่ะ โอป้าชอบบ่นให้แกเรื่องที่แกทำงานหนักเกินไป เพราะว่าสุขภาพออมม่าเนี่ยไม่ค่อยดีแล้ว โอป้าอยากให้พักผ่อนอยู่บ้าน แต่ว่าออมม่าก็ไม่ยอมค่ะ
비켜봐. 지호 비켜봐. 지호.
흘러.
จะเอาหินรองพื้นนะคะ
이거 작다.
เพราะว่ามัน
에이.
มันไม่เท่ากันอะทุกคน
그, 그러면 일로 일로.
이리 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 이리. 해봐.비 켜봐.
ก็เลยต้องเอาหินมาลองนะคะ
들어갔는데 들어가 버렸다. 예?
어, 그래서.
예.
จิวก็คือลงไปนั่งกับพื้นแล้วนะคะ จิว อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ นั่งชิลเลย มาชิซอ ตอนนี้ขนลังส้มมาไว้ในเฮาส์นี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
아, 이게
อันนี้ก็กำลังจะจัดระเบียบของทุกอย่างให้เข้าที่เข้าทางนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ที่ใช้ในการทำสวนนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะเยอะ ต้องจัดให้มันเป็นแบบระเบียบ
지우 비켜봐. 비켜봐.
높이나? 높다. 높다면서.
저기 나 저기. 아니다.
여기 뒤에, 뒤 에.
아, 뒤에 나는 빠진 다게. 나올라. 엎어지지 않을까? 세워, 세워.
어, 됐어. 보이기만 해라.
여기 코쟁이 박지 마서에. 그거 나를 거야, 지우.
그때 뭐 날릴 것도 또 있으냐?
이렇게 봐, 지우. 가자. 가자. 아, 아니야, 아니야. 아, 아니, 안 돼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 . 안 돼.
จีวูนางอยากนั่งบนรถเข็นนะคะ แต่พ่อไม่ให้นั่ง <laughs> ชอนชอนฮีชอนชอนฮี
가자. 어, 어.
เห็นอะไรก็อยากช่วยอยากจับหมด อยากช่วยทำหมด จะแม่นเพิ่นเฮ็ดเป็นคัก
어, 낭 싫은 거 안 돼.
응?
싫은 거 안 돼. 여기 싫었다.
응. 이거, 이거.
어, 이거? 쎄도 저리 갖다 놔도 돼.
지우 조심해.
기세요, 지우. 어, 자, 어, 손, 손, 손.
손, 손. คนเล็กนี่ทำอะไรคะ คนเล็ก คนเล็กนี่ช่วยทำอะไรคะ คนเล็กๆเนี่ย ช่วยป่วนใช่ไหมคะ ตาอะไร อ๋อ ชอนชอนฮี ชอนชอนฮี
여기 잡아, 여기, 여기 잡아. 잡아.
ชาบะ
야.
앉아.
또 호텔, 호텔에 깔아놓은 인테, 인테리어 허멍이.
우리 집에 깔아놓은 거 아닐까?
아니, 이거 호텔 거. 요래 놨어.
이거 얼마나
응?
얼마나?
저, 저 옆에 세울라, 그, 알레.
어.
어, 어. 응, 애기, 애기, 애기. 안 돼.
어, 띄우, 띄우.
안 돼.
안 들었을 거다.
요, 요 알레를 다시 놓고.
됐어, 됐어.
됐어.
이제 저디만 조심해. 찢어지지 않게.
좀 뭐 어떻게 요래, 요래 놔도
박아놓으면 써줘.
그래, 그래.
동파에 쓰라고.
จิวอดีขายโอ
동파이.
จิวถือไม้งามวิ่งหนีไปแล้วนะคะ ตรงนี้พอขนลังส้มออกก็โล่งเลยนะคะทุกคน โล่งมาก พอขนลังส้มออกแล้วก็คือเป็นพื้นที่ว่างเปล่า สามารถใช้สอยทำห้องทำอะไรได้เลยนะคะ
대수장. 열어. 대수장. 가자, 가자. 저기로 가자. 자, 저, 저, 저기 가, 저기. 저기, 뒤에 가. 아니, 아니. <laughs> 자, 잠깐만, 잠깐만. 자, 여기 잡아. 가자.
아, 키워놓으라고.
뭐지? 아, 아니야, 아니야, 아니야. 아니야, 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 아니야. 아, 아, 그만, 그만. 아, 아니야, 아니야. 안 돼, 안 돼, 안 돼, 안 돼. 안 돼, 안 돼, 안 돼. 아, 비켜, 비켜.
어, 조심해.
비켜, 비켜. 비켜, 비켜.
ทุกคนตอนนี้น่าจะเกือบจะประมาณเที่ยงกว่าแล้วนะคะ <laughs> ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย <laughs> แผกอบผ้า ก็คือกว่าจะขนของเสร็จกว่าจะจัดเสร็จนะคะปาเข้าไปคิดว่าน่าจะนู่นแหละบ่ายโมงน่าจะได้กินข้าวเช้านะคะทุกคน ตรงเนี้ยวิวฮาลาซานสวยมากเลยนะคะทุกคน สวยมากๆเลย ตอนแรกเราไม่รู้นะคะ เราคิดว่าต้นส้มอ่ะจะมีอายุแค่ สิบ ปี สิบห้า ปีอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆอ่ะต้นส้มอ่ะมีอายุยืนถึงร้อยปีก็มีนะคะ บางต้นอ่ะแล้วส้มที่สวนพวกเรานะคะ ส่วนใหญ่นะ จะอายุเท่าๆกันกับออมม่าอัปป้าเลยนะคะ ก็คือตั้งแต่อัปป้าเกิดเลยนะคะ เพราะว่าครอบครัวพ่อปู่แม่ย่าเราอ่ะก็คือจะทำสวนส้มมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยนะคะ ต้นส้มบางต้นอ่ะมีอายุแบบเป็นร้อยปีเลยนะคะร้อยปีคือแบบเยอะมากเราตกใจมาก ถ้าแบบต้นเล็กๆอ่ะตอนแรกเราคิดว่ามันอายุแค่ สองสาม ปี แต่จริงๆมันอายุเป็น สิบ ปีเลยนะคะโหอย่างต้นส้มต้นนี้นะคะ อายุก็น่าจะประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีนะคะ แล้วต้นส้มต้นเนี้ยคือไม่ใช่แค่ต้นนี้นะคะ ส้มที่สวนเราทุกต้นน่ะ คือมันให้ลูกดกมากๆนะคะ มันออกลูกดกมากแค่เนี้ยทุกคนต้นเล็กๆอย่างเงี้ย ตอนแรกเราคิดว่ามันจะมีอายุแค่ สองสาม ปีอย่างเงี้ย แต่ไม่ใช่นะคะ ต้นนี้คืออายุโอป้าบอกว่าประมาณ สิบ ปีนะคะ ต้นเนี้ยคือต้นเล็กมาก แต่ว่ามันให้ลูกดกมากนะคะ ให้ลูกดกทุกต้น
อ๋ออืมต้นนี้ก็คือประมาณ สามสี่ ปีนะคะ ต้นเนี้ยประมาณสามอายุประมาณ สามสี่ ปี แต่ถ้าต้นใหญ่ๆแบบเนี้ยทุกคนก็คือ ห้าสิบหกสิบ ปีอัพนะคะ ถ้าต้นส้มใหญ่ๆแบบเนี้ยห้าสิบหกสิบ ปีอัพ ข้างหลังจะเป็นวิวฮาลาซานนะคะ ตอนนี้บนยอดเขาอ่ะมันจะเป็นสีขาว สีขาวก็คือหิมะปกคลุมนะคะ ภูเขาฮาลาซานเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในเกาหลีใต้นะคะทุกคนส้มที่สวนเราตอนนี้จะเห็นว่าเก็บหมดแล้วนะคะทุกคนเราขายหมดแล้ว ปีที่แล้วอ่ะเราขายออนไลน์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่ได้ส่งให้โรงงานเลยก็คือขายออนไลน์ให้ลูกค้าคนไทยแล้วก็ลูกค้าเกาหลีนะคะ ตอนนี้ส้มก็หมดแล้ว แล้วส้มจะมีอีกทีเดือนพฤศจิกายน พวกเราอ่ะอยากจะขอบคุณต้นส้มมากๆเลยนะคะที่ จิว พวกเราอยากจะขอบคุณต้นส้มในสวนของพวกเราทุกต้นเลยนะคะ ที่ให้ผลผลิตที่แบบอร่อยรสชาติหวานอร่อยลูกค้าติดใจกลับมาซื้อซ้ำอยากจะขอบคุณต้นส้มหนึ่งร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งหนึ่งร้อยครั้งคำซามนีดาคำซามนีดาคำซามนีดา <laughs> แล้วก็ขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่อุดหนุนส้มจากสวนพวกเรานะคะ ถ้าเกิดไม่มีลูกค้าแล้วก็ไม่มีต้นส้มในสวนที่แบบให้ผลผลิตดีขนาดนี้ พวกเราก็คงไม่ได้ขายดีแบบนี้นะคะ ขอบคุณต้นส้มแล้วก็ขอบคุณลูกค้าด้วยนะคะ너무 감사합니다 너무 감사합니다จิวโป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 อืม감사합니다โปโปโป ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาเล็กๆนะคะ ตรงนั้นน่ะที่เห็นแห้งๆอ่ะ ไม่ใช่ว่าต้นไม้มันตายนะคะ ทุกคน ช่วงนี้ต้นต้นไม้อ่ะมันมันก็จะแบบเป็นแห้งๆแบบนี้เพราะว่ามันเป็นหน้าหนาวนะคะ แต่ถ้าเป็นฤดูใบไม้ผลิอ่ะมันก็จะแบบเขียวขจีเลยนะคะ ภูเขาเล็กๆลูกนั้นน่ะ เห็นตรงนี้ไหมคะ ไม่ได้แบบว่ากันนกกันแมลงอะไรนะคะ เป็นการแบบทำขึ้นมาเพื่อแบบบังลมนะคะ ไม่ให้ลมมันแรงเกินไป ถ้าลมแรงเกินไปมันก็จะไม่ดีต่อต้นส้มนะคะ ก็เลยต้องทำที่กันไว้แบบนี้เนาะ เฮ้ยจิวโอจิมา อืม เดี๋ยวจะมาร้องเพลงขอบคุณลูกค้า โอ้ย โนวีหอม 어찌하던 건지 기억나진 않아 자꾸 메모니가 나노와 시라또 시작 อ๋อ <laughs> เราไปท่อนฮุกเลยนะคะ 사랑인가요 โอเค จบเพลงนี้จบนะคะ Good another song อืมอ๋อ โอเค record 춘 춘 춘 사랑 너는 내게 첫사랑 사랑은 기억 사랑 ขึ้นมาขึ้นมาป้าจิวกับโอป้านะคะ
어, 가자, 가자, 가자.
เดี๋ยวเราจะมากินจำปงกันนะคะ กำลังสั่งอาหารนะคะ
우리 짜장 짬뽕 세트 하나. 예.
อันนี้คือเมนูอาหารนะคะทุกคน
뭐?
พวกเราเคยมากินจำปงร้านนี้ประมาณ สามสี่ ครั้งแล้วนะคะ ถ้ามากินที่ร้านก็ประมาณ สอง ครั้ง แล้วก็สั่งไปกินที่สวนก็ประมาณ สองสาม ครั้งนะคะ พนักงานเอาส้มจิ๋วมาให้ Jiwoo_family <laughs> จิวคำซำนิดา อันนี้ส้มจิ๋วที่พนักงานเอามาให้ Jiwoo ทานนะคะ เราลองชิมดูนะ หวานมากเลย เดี๋ยวชิมให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะ อืม หวาน หวานเหมือนส้มที่สวนเราเลยนะคะ ของโอป้าเป็นจาจังยอนนะคะ ของเราเป็นจำปงนะคะ อันนี้จะทำให้ Jiwoo นะคะ อันนี้เป็นทังซูยุกนะคะ เมนูเส้นเกาหลีก็คือให้เส้นแบบเยอะมากๆนะคะ เยอะมโหฬาร ตอนเรามาแรกๆเรากินไม่หมดนะคะ หลังๆมากินหมดเกลี้ยง อืม อืม
맛있어?
มาสตา อร่อยมากเลยทุกคน มันจะแบบมีความเผ็ดๆนิดๆ อร่อยมากเลยอ่ะ อืม อืม 맛있다 อร่อยมาก ข้าวเช้านะคะ ข้าวเช้าตอนบ่ายสอง อืม 맛있다 อันนี้เป็นทางซูยุกนะคะโอปา is pork right เทจี ทางซูยุกก็คือหมูชุบแป้งทอดนั่นเองนะคะ แล้วก็ราดน้ำซอส อืม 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 คนเกาหลีจะชอบกินทังซูยุกกับจำปงนะคะทุกคน มันจะเข้ากันเนาะ แบบเนี้ยทังซูยุก
Can you give him some upwards? So give him like pick specific colors for him to find.
โอป้ากินหมดเกลี้ยงเลยนะทุกคน <laughs> ของเราเหลือเหลือนิดนึงนะคะ อันนี้ทางซูยุกอร่อยมาก หมดเกลี้ยงเลย